เฮ้ เคยสงสัยไหม ว่าทำไมแมลงวันมันชอบตอมอาหารของเราหนัก คือเห็นแล้วก็เซ็งใช่ไหมะ แต่รู้ปะ เบื้องหลังพฤติกรรมน่ารำคาญนี้ มันมีเรื่องน่าทึ่งซ่อนอยู่ เอาจริงๆ แมลงวันมันไม่ได้ตั้งใจจะกวนประสาทเราหรอกนะ ที่มันบินว่อนว่อนเข้ามาดมดมตอมอาหาร ก็เพราะมันกำลังชิมอยู่ต่างหาก ใช่แล้วแมลงวันมันชิมอาหารด้วยเท้า ลองนึกภาพตามดิ เท้าเล็กๆของมันเต็มไปด้วยขนจิ๋วๆที่มีตัวรับรสมากมาย พอเท้าแตะลงบนอะไรสักอย่าง มันก็จะรู้ทันทีว่า เอ๊ะ อันนี้กินได้ แล้วทำไมต้องเท้า ก็เพราะแมลงวันมันไม่มีฟันไง มันเลยต้องพึ่งพากลไกการชิมที่เท้า เพื่อประเมินว่าอาหารนั้นปลอดภัยและมีสารอาหารที่ต้องการหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน ความสามารถพิเศษนี้ไม่ได้มีไว้แค่ชิมรสชาติอย่างเดียวนะ เท้าของแมลงวันยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่าง นั่นก็คือการคายน้ำย่อยออกมา ใช่แล้ว มันคายน้ำย่อยลงบนอาหารที่เรากิน ฟังดูน่าขยะแขยงใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆ แล้วมันคือกระบวนการช่วยย่อยอาหารเบื้องต้น เพราะแมลงวันมันกินอาหารที่เป็นของแข็งไม่ได้ มันต้องทำให้อาหารเหลวก่อน ถึงจะดูดกินได้ น้ำย่อยที่ว่านี้แหละ ที่จะช่วยละลายอาหารให้กลายเป็นสูปข้นๆ ให้แมลงวันดูดกินอย่างเอร็ดอร่อย เห็นไหมล่ะ เรื่องน่ารำคาญอย่างแมลงวันตอมอาหาร ก็ยังมีเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกสนุกซ่อนอยู่ ครั้งหน้าถ้าเจอแมลงวันบินวนเวียน ลองคิดดูสิว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ มันอาจจะกำลังชิมรสชาติมื้อเที่ยงของคุณด้วยเท้าก็ได้ แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของสัตว์รอบตัวบ้างไหม บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น อาจซ่อนความลับที่น่าทึ่งกว่าที่เราคิดก็ได้นะ